หม้อห้อมไม้ซัก ทินฮักพะหลอ จอแฮสีเมือง หรือเรื่องแพกเมืองผี คนแต่นี่ใจงามเจ้า สวัสดีหอ
พงดูพงเสียกุละแกอมุงกะแยทีมสีรุ่งถักทอสานต่อวิถีชนเผ่ากะเลียงผ้าทอกะเลียงจะกะโอใหญ่คิงแยเนงยาว
Ladies and gentlemen, we offer Career Project Karen Code Embroider with Passion Super with the Wisdom of the Karen Trident had been in her for more than two hundred years. โรงเรียนบ้านสลกกลุ่มอุดรพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ค่ะนำเสนอสีรุ้งถักทอสานต่อวิถีชนเผ่ากะเหรี่ยง โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในด้านที่ สาม คือการสร้างพื้นฐานให้นักเรียนได้มีงานทำมีอาชีพลงสู่การปฏิบัติในโรงเรียน ทั้งได้ดำเนินงานตามพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ที่ทรงมุ่งหวังให้ราษฎรกะเหรี่ยงเกิดความตระหนักความรักความหวงแหน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ พร้อมทั้งสามารถนำทรัพย์สินทางปัญญานั้นมาสู่การพาณิชย์ค่ะ
พวกเราจึงได้ให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์และความงดงามของวิถีชนเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน และจากการเรียนในหลักสูตรผ้าทอเก๋ไก๋สไตล์ชนเผ่ากะเหรี่ยง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นการนำความรู้สู่การปฏิบัติ จึงได้จัดทำผ้าทอกะเหรี่ยงสีรุ้งขึ้นครับ
สังคมโลกเต็มไปด้วยความหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือความหลากหลายทางเพศ ซึ่งพูดได้ว่าตอนนี้ในหลายแห่งหลายประเทศก็เปิดกว้าง แต่ก็มีอีกหลาย ๆ แห่งเช่นกันที่กลุ่มคนเหล่านี้ยังไม่ได้รับความเท่าเทียม การให้ความยอมรับจากสังคมเท่าที่ควรจะเป็นในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การขับเคลื่อนให้มีการยอมรับในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นั้นมีมาทุกยุคทุกสมัยในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป
ความงดงามที่คงเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมการแต่งกายประจำชนเผ่ากะเหรี่ยงในพื้นที่จังหวัดแพร่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น หนึ่งผืน หนึ่งชิ้นงาน หนึ่งเดียวเท่านั้น
โดยกระบวนการดำเนินงานดังนี้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้นำสู่ห้องเรียนหมั่นเพียรฝึกฝนสร้างคนสร้างรายได้ ผ้าทอกะเหรี่ยงที่พวกเราอนุรักษ์และสืบสานต่อมรดกทางวัฒนธรรม ผ้าและเครื่องแต่งกายมีหลากหลายรูปแบบ
ซึ่งลายสีรุ้งเป็นลวดลายใหม่ความหมายของธงสีรุ้งคือสัญลักษณ์ในงานพราย
สีแดงหมายถึงการต่อสู้หรือชีวิตซึ่งตรงกับความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงคือการเป็นผู้นำ
สีส้มหมายถึงการเยียวยา
สีเหลืองหมายถึงพระอาทิตย์
สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ ซึ่งตรงกับตัวบรรจุภัณฑ์ของเราที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ
สีฟ้า สีครามหมายถึงศิลปะความประสานกลมกลืน
สีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณของ แอล จี บี ที คิว
และยังใช้สีในการทอถึง หก สี เนื่องจากเลข หก เป็นเลขมงคล ที่จะเสริมส่งให้ผู้สวมใส่หรือใช้งานมีความสุขความเจริญ เป็นผู้ที่มีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่พบเห็นครับ
ผู้ผลิตคือกลุ่มแม่บ้านในชุมชน หรือบุคคลที่ว่างเว้นจากการเกษตรจำนวน ยี่สิบ คน ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคาจะเพิ่มขึ้นตามขนาดของผู้สวมใส่ค่ะ
ไซส์ S ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไซส์ M ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไซส์ L ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และไซส์ เอ็กซ์ แอล ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าขนส่งตัวแรก สี่สิบ บาท ตัวต่อไปเพียง สิบ บาท
กำไรจากการขายสินค้า หนึ่ง ปันผลให้กับสมาชิกชมรม สอง ต้นทุนในการดำเนินงาน
สินค้าของเรามีส่วนในการช่วยสิ่งแวดล้อม
หนึ่ง บรรจุภัณฑ์ของเราทำมาจากวัสดุธรรมชาติคือไม้ไผ่ สินค้าของเรามีส่วนในการช่วยชุมชน
หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเราไปรับจากคนในชุมชน
สอง บรรจุภัณฑ์ของเราให้ผู้สูงอายุในชุมชนเป็นคนสานให้ค่ะ
อัตลักษณ์จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ใช้กี่เอวในการทอผ้าจึงได้ผืนผ้าที่แน่นและลวดลายที่หลากหลาย
สอง เป็นงานผ้าทอที่มีชิ้นเดียวในโลกเพราะการเก็บลายและการทอทำครั้งละชิ้น
สาม ป้ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงอธิบายเรื่องราวความหมายและความเชื่อของชนเผ่า
สี่ ทุกขั้นตอนในการผลิตต้องอาศัยความอดทน เอาใจใส่ละเอียดรอบคอบ สวยงาม และการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง มีการจำหน่ายพร้อมเรื่องราววิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติที่ถูกถ่ายทอดเป็นวัฒนธรรม ภายใต้ชื่อแบรนด์ซุ้มล่องสลกที่สื่อความหมายถึงชุดกะเหรี่ยงของสาวบริสุทธิ์
พวกเรามีความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้เรียนรู้ควบคู่กับการมีรายได้มีอาชีพ และเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานภูมิปัญญาผ้าทอกะเหรี่ยง
สืบสานเส้นสายจากดอกฝ้ายเรียงร้อยลายถักทอเป็นผืนผ้า ลายสีรุ้งมุ่งสู่ภูมิปัญญา ผ้าทอให้เลอค่าสู่สากล
ขอกำลังใจและกำลังซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงสีรุ้ง ในเพจ Facebook คาเรนคาเรนช็อป
ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้
และพวกเราจะยินดีเป็นอย่างยิ่งหากพวกท่านมาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของเราที่เรือนผ้าทอกะเหรี่ยงโรงเรียนบ้านสลก
ขอบคุณค่ะ